อ้าวมาปรบมือให้แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีค่ะ พี่แดงใบเล่เป็นอะไร
เย้ เย้
เขาเลิกแล้วอ้าวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาวางระเบิดกันในช่วงต่อไปมาดูที่ว่าแดงใบเล่เวลาถูกระเบิดหน้าตาจะเป็นยังไงอยากรู้ตัวเองไหม
อยากมาก
อยากมากอ้าวเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปค่ะ ถึงช่วงที่คุณติ๊กเจษฎาภรณ์จะมาวางระเบิดละดูที่ว่าวันนี้ใครจะโดนอะไรเท่าไหร่กันหน่อมแนม
เออ ว่าใครจะโดนกี่ลูกแต่พี่ตั๊กแน่นอนอยู่แล้วคือหนึ่งลูก
จะมีหนึ่งเป็นของตัวเองไม่
หนึ่งลูกนะครับ
เหลืออีกสิบ
น้อยหน่อยอ้าวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะอ้าวมาดูป้ายข้างหลังเรามีทั้งหมดสี่ป้ายนะ
ก็ถึงช่วงนะครับที่จะต้องมาวางระเบิดกันแล้วนะครับ
ใช่แล
คะจะเลือกให้ใครบ้าง
อันแรกก็คือหอแว่นนะครับ
อ๋อแว่นลูกอมเฟรชเครื่องสำอางอลอน
หอแว่น
เออ
แล้วก็
ไมโคร
ไมโครรางผ้าม่านนะครับแผ่นแรกครับหอแว่นฮะ
แผ่นแรกอะไรครับเออ
หอแว่นจะให้ใครครับ
เอาหอแว่นอันนี้
อ่า
ให้
ให้ใครครับ
ให้พี่หม่ำละกันอ่าให้คุณหม่ำ
อ่า หอแว่นให้คุณหม่ำครับ
พี่หม่ำรับผิดชอบไป
อ้าว หอแว่นอีกแล้วเหรอ
ขอให้โชคดีครับ
ไม่เป็นไรครับ ต่อไป
ต่อไปนะคะเป็น
เฟ
ลูกอม
เฟรช
สลูกอมกลิ่นบาลเมน
เฟรช อ๋อ
เลือกให้ใครดี
ลูกอมกลิ่นบาลเมน
งั้นเลือกอันนี้ให้พี่หนู
ให้พี่หนู
อ่าพี่หนูนะครับขอให้โชคดีครับ
รับผิดชอบไป
ครับ แม่คึกอีกแล้วไม่เข็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้สึกเครื่องสำอางอารอนให้ใคร
อารอดให้ใครครับ
อะไรใคร อันนี้ให้ตัวเองครับ
ให้ตัวเอง
อ่าเพราะว่ารักสวยรักงามนะครับ
อ่ารับผิดชอบไว้
อ่า
หน้าตาเขายังอ่อนก็ต้องเอาใช้เครื่องสำอางอารอดนะครับ
อ่าจะได้นวล และ
สุดท้ายนี้ต้องเป็นของพี่ตั๊กนะครับ
ใครบอก
ของพี่ไทยนะของพี่ไทย
ของเรามีแล้วรางไม้คุณภาพสูงไมโครให้
ต้องเป็นของผมนะครับ รัง
เปิดไว้ก่อนดี
คุณไทย
ไมโคร
ครับ
เอาเปิดนะ เดี๋ยวดิ อ่ะหนูหนู
อ้าวคุณหนู
ไม่เชื่อคนเก่าด้วยนี่
เฟรช ลูกอมกลิ่นบาเลมินเป็นของใคร
ทำไมชอบดุจังวะ
ก็โดนนะเขายุ เออ
ลูกอมกลิ่นบาลิมิน
อ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าคุณหนูจะโดนระเบิดกี่ลูกนะครับ
ระวังร่วงระวังร่วง
ครับผม
กี่ลูกดีครับเอากี่ลูกดี
เดี๋ยวนี้ เวลาเปิดเปิดให้มันเป็นเป็นหน่อยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ทำอะไรโอ้โห
มือคุณน่ะมันกักผมไว้อ่ะ
อ๋อผมกักไว้เหรอขอโทษ
อ่าเอาละครับ
เดี๋ยวคุณมาอบรมหน่อยสิก่อนเปิด
คนอย่างนี้ไม่ได้เป็นที่นิสัย
มา แลกไปเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวดิ
เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีแลกแลกไป
โนถ้าเอามรกตมาแลกเอา
ไปแน่ตบน้ำหน้า ตบน้ำหน้าตบน้ำหน้า
ติ๊กถ้าแบบเด็กอันธพาลของเมืองเขาบอก
มาครับหนึ่งนะครับ
และพี่
คุณหนูนะครับโดนวางระเบิดสามลูกนะครับ
ทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
อะไรนะพี่
แล้วมันน้อยแล้วมันห่างๆ
เออ
พี่หนูเคยดึงเยอะแล้วหนูก็ไม่โดนคนดีนะผีคุ้มครองพี่
คุยกันยาวอ้าวใครต่อ
เอาต่อไปครับเปิดใครครับ
อ้าวคน
เปิดใคร
เอาไทยก่อนแล้วกัน
อ่า
อ้าวเอาของพี่ไทยก่อนนะ
มาพี่ไทยหนูดึงของพี่ไทยหนูดึงมาก
ไมโคร โอเค
ของพี่ไทยหนูดึงมาก
อ่าโอเค อ้าวแดง
เชิญครับ
ดูนะครับดูไว้ดูแล้วศึกษาว่าเขาทำไง
สลับกัน
ดูนะครับ เออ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  นี่พี่ไทยมาเป็นเรือรบเลยอ่ะ
เราเนี่ยเราเห็นหัวมันแล้วล่ะ หัวมันใหญ่มาก
มาหัวใหญ่มาก
มาเป็นเรือรบเลยเหรอ
เออ
สงสัยมันมาไม่ได้อีกแล้วเพราะมันมีสักกระเบือยำอยู่ พากันเข้าไป
เดี๋ยวก่อนข้างในมันจะมีลูกผมเนาะ
มี
ไม่มีหรอกพี่ตั๊ก
พี่พี่ว่ามีป่ะพี่ลองจับแล้วเราคำนวณดูพี่ลองคำนวณดูมีป่ะ
ไม่มีไม่ ไม่มีไม่มีพี่ตั๊กไม่มี
เออไม่มีไม่มี
ไม่มีลูกพี่ตั๊กไม่มีลูก
มีป่ะพี่
พูดอยู่นะ
เขาพูดถึงลูกระเบิดนะเออ
อ่า
มีได้มันต้องมีลูกสิเพราะตอนนี้วิวัฒนาการเขาล้ำสมัยทำโคลนนิ่งได้
อ่า
โคลนนิ่งเหรอ ก็ทำกับวัวนะ
ตอนนี้
แก อะไรนะนี่ต่อไปนี้ใครพูดมุกออกมาไม่ขำนะผมจะยืนไว้อะไรใครดูนะ
แหมรู้อีก
นี่ต่อ
อ้าวเร็ว
อันเดียว
ผมว่ามันจะอยู่ที่ผมแล้วเนี่ย
นี่ นี่ อันเดียวก็อย่าเพิ่งดีใจมันมีอะไรแน่นอนเพราะในนู้นยังลุ้นอยู่ เอาแล้ว
เอาใครก่อนครับเอาเปิดใคร
ไปก่อน ขอแว่น
มา
ขอแว่น
ไปเอาไปเปิดเลยพวก
ขอแว่น
เดาไหม
อ่ะพี่ว่ากี่ลูก
พี่ว่างวดเนี้ยพี่แดงใบเล่น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวลักษณะ
แต่ว่าถ้าคุณบอกพี่เข้าไปด้วยก็ได้
พี่หนุ่ยชัดๆเลยพี่ ถ้าพี่ไม่เอาเทปเดี๋ยวหนูเอาเทปที่บริษัทไปให้พี่
ไม่อยากจะลองเข้าไปสองคน
แหม
จะเข้าไปกับแดงไปเลย
เออดูสิ ไม่แข็ง
นี่นี่พูดหยาบมาก น่าจะใช้คำว่า
เยี่ยวเยี่ยวอะไรโอ้ยทุเรศ
เป็นไงโอ้ย
เปิดนะ คุณ
น้ำลายกระเด็น
พี่ตั๊ก ผมบอกแล้วอย่าเข้าไปใกล้มันไอ้นี่สกปรก
เขาบอกคนเรามันก็กระเด็นกันได้แหนที่พี่ตั๊กหนูไปแค่เป็นฝอยทโวยวายที่พี่ตั๊กมาเป็นก้อนล่ะ
แล้วแล้วแล้ว
เอาเอาเปิดเปิดเปิดของคุณหม่ำนะครับ
อ่ะ แสดงว่า
สิบเอ็ดลูก
อ่า
เป็นอันว่า
ของติ๊ก
ไม่ต้องดูของคนอื่นแล้ว
ของติ๊กมี สองลูก
สองลูก ของมามีสิบเอ็ดลูกนะครับมาสรุปกันเลยครับพี่ตั๊ก
เออมัมมีทั้งหมดสิบเอ็ดมากสุดเป็นประวัติการหนูมีสามพี่ติ๊กมีสองไทยมีหนึ่งแล้วพี่ตั๊กมีหนึ่ง
นี่
เท่านั้น
นี่เขาเรียกอะไรด้วยนะพี่ติ๊กมีสองพี่ตั๊กมีสามแหมรุ่นเดียวเรียนเรียนรุ่นเดียวกันนะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เหรออ้าว
เป็นพี่หนุ่ยนะก็ต้อง
เอาละพี่ตั๊กครับ
วันนี้ไม่ให้พูด
ไม่ให้พูดไม่เอาไม่ให้พูด
อะไร อะไรอ่ะ
ผมอยากจะให้เขา
จะพูดว่าอะไร
ไม่อยากจะให้เขาเข้าไป
ก็พักดิ
ถอดสลักนะ เขาพักก่อน
นี่พวกคุณเถียงอะไรกันเนี่ยของผมสิบเอ็ดผมยังเรียนเฉยๆเลยเนี่ย
เออเถียงอะไรกัน อ้าว
เติมมาเลยเติมเติม
ก็เพราะก็เพราะสิบเอ็ดโดนก็เป็นสิบเอ็ดดอกถึงพูดอะไรไม่ออกเลย
เติม
เอางี้เนี่ยเอางี้เอางี้
โอ้ แม่ตอนที่เปิดออกมาเรียงกันออกมา
เอาพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าวันนี้ใครแต่รู้สึกว่าคุณหม่ำจะมีสิทธิ์มากกว่าเพื่อนสักครู่ค่ะ
ใครจะโดนนะครับ สักครู่เดียว
วันนี้น้อยวันนี้น้อยพี่
วันนี้ไม่แรงเท่าไหร่นะ
แน่นอนแน่นอน
วันนี้ไม่แรงมากอ้าวตอนนี้นะคะคุณอาฟิกมูลาจังหวัดปัตตานีทายว่าเป็นคุณไทย
คุณ
คนไทย
คุณไทย
เอ้ยคุณไทยไม่ใช่คนนี้
แต่ผมมีอันเดียวนะครับ
ไทยอะไรจะมาหล่อขนาดนี้โอ้โห
คุณไทย
ผมมีอันเดียว
นี่ถ้าอย่างนั้นคุณไทยอย่างผมก็ต้องหูกระต่ายครับ
เรียนเดียว แต่ว่าคงจะต้องลุ้นหน่อยเพราะว่ามีอันเดียวเองใช่ไหมมีใบเดียวเท่านั้นมีลูกเดียวเองนะคะตอนนี้
ครับระวังใบเดียวครับ
เรามาทวนกันอีกทีคุณหม่ำมีสิบเอ็ดคุณหนูมีสามคุณติ๊กมี
โอ้ยพอแล้วเขารู้แล้ว
ติ๊กมี
สอง
พี่
สอง
คุณไทยมีหนึ่งและคุณตั๊กมีหนึ่ง
ตั๊กมีหนึ่ง ใช่
นะคะคุณหม่ำมีสิทธิ์มากกว่าเพื่อน
ถ้าเกิดว่าดารารับเชิญของเราเข้าไปในตู้โดยที่ไม่โดนแป้ง
อืม ออกมาหล่อเหลาสวยงาม
ออกมารับทองคำจากเซลพัสหนึ่งบาท
แรบให้ไปแต่เดี๋ยวก่อน
แบบเพราะฉะนั้นเราไปลุ้น
เดี๋ยวเท
อีกทีหนึ่งบอกนิดนึงถ้ากลับไปบ้านโดยที่ไม่โดนแป้งเลยนะคะบริษัทสยามเทมจาก อมอบเครื่องปรับอากาศแอร์เทมให้นะคะเราจะอยู่ตรงนี้นะคะพร้อมด้วย
พร้อมด้วย
นี่
โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงคู่อิงเชียงใหม่นะคะมอบที่พักสามวันสองคืนพร้อมอาหารเช้า
เครื่องปรับอากาศพร้อมด้วยนายแบบโฆษณาทั้งสอง มัม
ต้องไปแบบไม่โดนอะไร
บอกว่านายแบบโฆษณาทั้งสองไอ้อ้วนมันอ้วกอ้วนมัม
ไม่โดนอะไรแล้วจะได้ อ้าวเอากลับที่
ไม่ไม่ ไม่มีใครก็ชอบมันหรอกบริษัทเนี้ย
คุณเท็ก
ครับผมเฮ้ยจริงๆนะ
ถ้าคุณไม่โดนแป้งกลับไปคุณได้กลับไป คุณได้กลับไปเลย
ไอ้อ้วนอะไร
อ่า
นะครับพร้อมที่พักจากโรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงนะครับ
อิมพีเรียลแม่ปิงคู่อิงเชียงใหม่อ้าวมาเลือกเลยค่ะ
เอาเลยครับเลือกแผ่นไหนดีครับ
ไอ้อ้วน อ้วน อ้วน
ป้ายไหนครับ ป้าย สิบแปดแผ่นป้าย
ปอมเช็ค
ปอมทิพย์
ปอมเจ็บยกเองพี่เดี๋ยวพี่กล้ามใหญ่
เห็นปอมทิพย์ทีไรเศร้าทุกทีเลย
อ่ะคุณติ๊กมาอยู่ตรงนี้
คุณติ๊กมาอย่างนี้ดูซิว่าจะเป็นใคร
อ่าครับสลักแรกเป็นใคร คุณหนูนะครับความคิดของคุณหนู
อ่าคุณติ๊กต้องเลือกว่าสลักระเบิดอันไหน
น้องติ๊กเลือกเลยครับสลักเบอร์ไหนครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นเบอร์สองแล้วกันครับ
เบอร์สองครับ
เบอร์สอง
คุณติ๊กนะครับเลือกเบอร์สองไว้นะครับ
อ้าวเข้าไป
เบอร์สองเลยเละเลยหนู
แหมรู้สึกคล่องแคล่วเหลือเกิน
เละเลย เอาละครับเตรียมตัวให้ดี
พี่หนูจะโดนไงหนูก็ไม่กลัวหรอกหนูมาทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เราจะมานับพร้อมกันนะครับ
อ้าว
หนึ่ง สองสาม
แกเลยไหม
โดนพอดีเลยอ่ะ
แกเลย เอาเอาตีนกาออกหน่อยเอาตีนกาออกหน่อย โอ้ย
แม่ พี่ถ้า
เกลียดจังเลยอ่ะ
ถ้ามีนางกวักอย่างนี้ไม่มีใครเข้าร้านหรอก
โอ้
นี่บอกแล้วเห็นไหม
โห โชคดีจริงนะ
ทุกใด
โอ้ยใบเดียว
ใบเดียวแท้ๆเลย
เขาบอกแล้วคนใดถึงค่ำถึงค่ำถึงตัว
โดนเลย
คนเรานะไม่ใส่ใจหรอกมีอะไรในใจบอกกันมาเลยว่าแดงไปแน่
อ่า
ที่จริง ไม่เกี่ยวกับแดงเมเล่เกี่ยวกับไอ้อ้วนเวิร์กพอยต์นี่แหละ
เมื่อกี้บอกเองไงบอกเองว่าทำงานไง
เมื่อกี้พอบอกว่าเบอร์สองปั๊บไอ้อ้วนส่งซิกเลย
เออยิ้มใหญ่
ผมไม่รู้เรื่อง
อ้าวเรามาดูเฉลยนะครับ
เนี่ย
เฉลยเฉลย
แล้วที่เจ็บใจสุดอะไรรู้ไหมเจ็บใจสุดอะไรก็ครั้งที่แล้วเคยโดนหลอกไปทีพี่อั้นหายใจนะมันฟูบ เราก็อั้นหายใจแต่ไม่ระเบิดพี่แล้วทีนี้บอกพี่กั้นหายใจนะมันไม่ฟูหรอกพอดึงปุ้มโป๊ะเละแล้ว
อ้าว
อ้าวเฉลยเฉลย
ดูเฉลยนะครับดูเฉลยนะครับเบอร์สอง
นี่เบอร์สอง
แม่
อ้าวเพราะนั้นตอนนี้นะคะคุณติ๊กก็
นี่ ต่อยแน่ต่อยแน่พี่
อะไรอะไร
อาทิตย์อาทิตย์นี้ต่อยแน่
ต่อยไหนต่อยที่ไหน
ลุมพินี แม่ พี่พี่ตั๊กผมเสียใจมากเลยผมสิบเอ็ดผมไม่โดน ยืนยันเลย
พี่หนูพี่หนู
สิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่โดนเลยผมงงเลยงง
เห็นพี่หม่ำเข้ามาตอกย้ำ
งงตายเลยโอ้พระเจ้า